ราคาแกะกรอบมา ทำอุโมงค์
เริ่มปวดไหล่แล้วพี่
พี่ว่าอยู่วัดป้อม
อ๋อนี่ไม่ได้เข้าไปเมื่อวานมา
เมื่อวานคนเยอะกว่านี้
เมื่อวานคนเยอะ ตอนใหญ่แล้ว
อย่างเงี้ยเก็บไว้แถมได้ด้วย มันไม่เกินนะแบบเนี้ย ก็ไม่ใช่ว่า ซื้อมานาน ไม่เคย เอาเป็นว่าหาปืนกันอะไรเงี้ย
ตามหากระจ้าละวันนะ
เข้าไปกันรถอยากไปเจอ
ไปวัด
วัดสามพระยาวัดอะไรไม่รู้ สามวิหาร นู่นนะกระบังทองน่ะโอ้ยพากูหลอกขับรถไปเมียกู
อยากไป ทุกที่เลยแหละแต่ ติดที่เดียว
ยำจบตลาดพานเอ้ยพูดนี่มันพูด มันพูดกระแทกเลยนี่หว่าแบบเนี้ยโอ้เจ็บจี๊ดเลยโอ้โห
ไม่มีตังค์ไปเที่ยวไหนเลย
นี่
เขาจะออกจากวงการพระแล้ว
โอ้
ขายปลาหางนกยูง
เออเราจะไปขายปลาหางนกยุงละ มันอยากขายยากดีนัก ขายปลาหางนกยุงซะเลยกำลังเพาะอยู่
ไอ้หมกมาขายให้เลยมา ซื้อหมกละ20 บาทไป
โอ้ความลำบากมันพูด
เพราะปลาสวยๆ
ก็กินได้นะ
ปลาหางนกยุง
สวยๆแถวไหน
เพราะอยู่ในบ้านผมนั่นแหละ
ที่เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะ
18ที่18ที่18
บ่อก็ไม่ใหญ่อะดิ ยังไม่ใหญ่ทำเล็กๆก่อน
อะไรอ่ะ
เพราะในบ้านอะใหญ่ยังเยอะยังหลายบ่อยังหรือบ่อเดียว
สี่บอผมเพาะใส่อ่างอ่ะสี่อ่างใหญ่ๆอ่ะ
ผมเคยเห็นเขาทำเขาจะใส่แบบ
บ่อเยอะแล้ว